สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 สิงหานะครับผมวันนี้มีดาวอีกหนึ่งดวงที่ย้ายนะครับ ก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธจะย้ายประมาณ 6:27 นาทีนะครับผมย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีกันนะครับ มีตำแหน่งเป็นถึงเกษตรบดีและมหาอุดด้วย ใครที่แบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์นะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูในคลิปของหมอดูในตำนานได้นะครับ ก็จะมีทั้งคลิปของการทำนายโหราศาสตร์ แล้วก็ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของไพ่นะครับ แล้วเราก็ใช้ไพ่ชุดนี้ที่เคยรีวิวไว้แล้ว Whisper of the Ocean นะครับ Oracle Card ของ Angela Hartfield นะครับ ประกบเข้าไปในการดูดวงแบบโหราศาสตร์ด้วย ลองไปดูครับว่าไอ้ไพ่ชุดนี้เขาทำนายออกมาแล้วมันชัดเจนไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่ใช่อันนั้นนะครับ ก็จะเป็นอันนี้แทนเนาะชุดที่ 75 นะครับ Oracle of the Unicorn นะครับ Enter and Enchant Realm of the Magic and the Miracle นะครับ คนที่เขียนหรือว่ารวบรวมเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คือเขียนเป็นพวกเทคนะครับ พวกนี้คือ CordeliaFrancescaBrabba นะครับผม ส่วนในเรื่องของ รูปภาพเนี่ยมันมีทั้งหมด 44 รูปด้วยกัน ซึ่งมีหลากหลายศิลปินนะ เข้าใจว่าเป็นการรวบรวมของ Blue Angel นะครับผม เป็นการรวบรวมศิลปินมา เพราะตอนแรกเนี่ยดูแล้วว่า ฝีไม้ลายมือเนี่ยของแต่ละศิลปินเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ พอมาอ่านข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเนี่ย author นะครับก็คือผู้เขียนเนี่ยจะเป็นคอร์ดิเลียนะครับฟรานเซสกานะครับ ส่วนพวก artist เนี่ยจะมีต้องหลายคนนะครับ เยอะแยะเลยตั้งแต่เคิร์คเครอนะครับเซรีนา ดิโบราโจดี้นะครับ ก็คือเป็นการรวบรวมอะไรที่เกี่ยวกับยูนิคอนเข้ามาใช้เป็น 44 รูปในOracle ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น Unicorn Oracle ที่รวบรวมเข้ามานะครับ ราคาเองตอนนั้นซื้อที่เอเชียบุ๊ก <laughs> ราคาหายไปแล้วนะครับ ราคาหายไปแล้วจำไม่ได้แล้วนะครับ เห็นจางๆไหมเนี่ย ตอนนั้นก็จะเก็บพวกราคาไว้นะครับ น่าจะเอาพลาสติกแปะไว้เนาะ นะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเหมือนกับนี่เลยออร่าออร่าใช่ไหมครับ ก็คือทางนู้นเลยนะทางเหนือเลยนะครับ เป็นแสงออร่าประมาณนี้นะครับมึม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 อะไรเงี้ยนะ ข้างหลังไพ่ก็เป็นไพ่ชุดใหญ่นะครับ ใบใหญ่เต็มมือนะครับ เต็มมือจริงๆนะครับ 44 ใบนะครับ เวลาสับก็โอ้โห มันก็ นะมือผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าดูแบบว่า เหนื่อยนิดนึงอะนะครับ ไพ่ข้างหลังก็เป็นการเคลือบมันนะครับ ความหนา นะครับ ลอง อย่างงอเยอะเดี๋ยวพังนะครับ ประมาณนี้ชุดนี้ได้มาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ปี 60 นะครับ ตั้งแต่ปี 60 แล้วตั้งชื่อว่ายูนิคอนนะครับ ก็ยังน่าจะมีกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไพ่แบบ healing ง่ายๆ เพราะยูนิคอนเองเนี่ยเขาเป็นตัวแทนแห่งการ magical แล้วก็ miracle นะครับ ใช่ไหมครับ ถ้าเราสังเกตว่ายูนิคอนคือสัญลักษณ์ของอะไร สัญลักษณ์ของพวกที่เป็นMiracle หรือว่าMagical นะครับอุ๊ยยูนิคอน น้องมามา แม้เห็นคนอื่นเขาทำแบบว่ารีวิวเขาจะมีพงมีพ็อปเนาะประมาณนี้เนาะ เราก็มีเหมือนกันเราก็มีเหมือนกันนะวันนี้เรา มารีวิวไพ่หรือมารีวิวเลโก้กันครับ นะครับประมาณนี้เนาะเราก็จะมีม้าเห็นเขาแบบรีวิวแล้วเขาก็จะแบบว่าจัดตั้งซะสวยเลยเนาะเอาบ้างเอาบ้างเนาะแต่มันเปลืองที่อ่ะ มันเปลืองที่เปลืองที่เนาะเราก็จะมียูนิคอร์น3สีนะครับ ไปเบียดเขาทำไม ประมาณนั้นนะไร้สาระจริงๆเนาะประมาณนี้แล้วกันเอาออกไปแล้วกันนะครับก็เราก็จะมียูนิคอร์นทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับ เอาออกไปดีกว่าเพราะว่า คือเห็นเขาแบบว่าเวลารีวิวเขาจะแบบว่าโอ้โหจัดฉากสวยมากนะครับพอดีก็อยากจะจัดเหมือนกันนะแต่แบบว่า <laughs> มาดูกันครับ44ใบ มันคือสาย healing ชัดๆเลยนะครับ Magical and Miracle นะครับรูปแบบของเขาอย่างที่บอกครับว่ามีศิลปินมากมายหลายคนที่จะถูกรวบรวมมานะครับเพราะฉะนั้นศิลปะที่ออกมาจะดูแล้วไม่ค่อยเหมือนกันบางใบนะครับ Leadership นะครับเขาก็จะมีรูปภาพที่เป็นตัวยูนิคอร์นแล้วก็มีตัวที่เป็น heading แล้วก็ตรงที่ข้างล่างนะครับก็คือเป็นลักษณะของคำโปรยนะครับสั้นๆนะครับ Step into your leadership นะครับผม share your message นะครับ inspire and empower อะไรวะเนี่ย <laughs> อุ๊ยแต่เนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะสายตา above above อ่ะ above หรืออะไรไม่รู้อะ <laughs> auto auto โอ้โห สายตาจะไปแล้วนะครับ <laughs> leadership ครับความเป็นผู้นำนะประมาณนั้นนะ step into your leadership นะครับ share your message นะครับ step ก็คือเดินเข้าไปสู่ความเป็น หัวหน้านะครับผู้นำแล้วก็ share your message ก็แชร์คำพูดของคุณออกไปนะครับแล้วก็ inspire and empower ใช้อำนาจของคุณในทางที่ถูกต้อง purity นะครับผมนั่นเป็นพวกของความบริสุทธิ์แม้ integrate อะไรประมาณนี้นะครับผม be love นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่อง prepare to your life partner นะครับ romantic is returning to your relationship believe you are lovable ก็คุณเองมีสามารถที่จะมีความรักได้เห็นไหมครับสังเกตดูว่ากราฟิกจะคนละชุดกันคนวาดคือตอนแรกเราอาจจะไม่สังเกตพอเรามาดูปุ๊บคนวาดคนละชุดกัน นะครับภาพมันไม่ใช่ภาพแบบว่าสไตล์เดียวกันนะครับ innocent นะครับแม่ลูก นะครับนี่ก็จะเป็นคนละชุดละ นะครับเนี่ยสไตล์การวาดจะคนละอย่างกันทั้ง3ชุดเลยนะครับประมาณนี้เนาะ Cycle everything โอ้โหสายตา <laughs> คือใช้ฟอนต์นี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ Everything has into right time นะครับผม Honor the cycle of your body นะครับ turn into the moon magic นะครับ คือผมมองผ่าน iPad นะ ผมไม่ได้มองผ่าน คือเวลาอัดเนาะ มันก็ ที่ต้องใช้ iPad อัดก็เพราะว่า ใช้ iPhone แล้วมันแป๊บเดียวมันหลุดนะครับ iPhone เก่าละนะเลยขอใช้เป็นตัวนี้ไปละกัน iPad ซึ่งตัวนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะโกนนะครับผมการเจริญเติบโตนะครับ discernment นะครับ แปลว่าอะไรครับ discernment อ่ะไม่รู้เหรอ discernment แปลว่าทางเลือกอะไรหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ แปลว่าเป็นเรื่องของทางเลือกมากมาย นะครับ ความสามารถในการตัดสินใจเออนะครับ discernment นะครับ trust นะครับผมความเชื่อใจ action นะครับ nature ธรรมชาติเห็นไหมจะรู้สึกว่ามันจะ คนละกราฟิกกันละนะครับ compassion นะครับ ความเห็นอกเห็นใจ ใช่ไหมครับ compassion น่าจะเป็นความผมเห็นอกเห็นใจบางทีเราไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาเนาะแต่ชอบพวกนี้บางทีเราก็ต้อง พยายามที่จะจดจำไว้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ balance นะครับ balance ชีวิตนะครับ pattern นะครับความอดทนนะครับ past life นั่นคืออดีตนะครับผม gentleness นะครับก็คือความสุภาพนะครับ possibility นะครับก็คือความเป็นไปได้ reserve นะครับผมก็คือการยอมรับนะครับ awareness นะครับการสบงสบานหรือว่าการแถลงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือการ นะครับ awareness นะครับเผยแผ่เนาะนู่นนี่นั่น delight นะครับความสดใสชื่นบาน partnership นะครับมีไอติมมา support นะครับ intuition นะครับสัญชาตญาณคือเป็นอะไรที่แบบอ่านง่ายมากนะครับ แล้วคุณก็ใช้ภาพคือภาพเขาสวยๆ สบายๆ รูปแบบของ heading ก็ง่าย แล้วก็ข้างล่างที่เป็นแบบว่าคำโปรยก็ดูง่ายๆนะครับ บางทีไม่จำเป็นต้องอ่านคู่มือเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าสมมติคุณใช้ไพ่ Oracle มาหลายๆชุดและชุดที่ Healing เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ถามว่าจะซื้อทำไมเยอะแยะ ในเมื่อแต่ละชุดมันก็ตอบคำถามได้เหมือนกันใช่ไหมถ้าคุณดูจากที่ผมรีวิวมาเนี่ย โอ้โห70กว่าชุดเนี่ย มันก็จะมี hope มี expansion มีแบบว่า love มีแบบว่า abundance อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกันหมดแหละนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน เพียงแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะ คือเป็นนักสะสมอะไรเงี้ย บางทีเราก็ใช้ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดมาใช้กับคนลัคนาราศีแหละมาเมียได้ไหมอะไรแบบนี้ได้ไหมประมาณแบบนี้ก็ได้เนาะ นะครับหรือใช้ตามเวลาอะไรเงี้ย เช่นปีที่แล้วปีนู้นปีมะเมีย แล้วปี57 58เนี่ยเราก็ใช้ใช่ไหม expansion นะครับ Goddess นะครับ ราชินี ราชินีนางฟ้าเทวดา ผู้หญิง Strength นะ ความอดทนอ่ะ Strength The challenge will make you stronger นะครับ You will get to the other side. Look for the gift in this situation นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าคือมันเป็น challenge นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้คุณเนี่ยได้ challenge ความแข็งแกร่งของคุณนะครับ You will get to the other side เมื่อคุณผ่านไปได้คุณก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งหรือไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ Look for the gift in this situation เพราะนั้นมันคือของขวัญของสถานการณ์นี้นั่นเองทำให้คุณเติบโตขึ้นนะครับ Miracle นะครับ Friendship นะครับ ความเป็นเพื่อนกันนะครับ Anger นะครับ ความโมโหร้ายนะครับ Intention นะครับ ตั้งใจใช่ไหม Celebration นะครับ Passion ปรารถนานะครับ เร็วไปไหม <laughs> คือมันเป็นไพ่ที่ง่ายนะ ผมว่ามันเป็นไพ่ที่ง่ายนะ แล้วคือเราสามารถที่จะอ่านตรงนี้แล้วก็ไปได้แบบเร็วเลยนะครับ หรือว่าเราเพราะว่าเราใช้ไพ่ชุดนี้จนชำนาญละไม่แน่ใจ Imagination นะครับที่จินตนาการ Sanctuary นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ Abundance เห็นไหม Abundance มันก็มา Dance เนาะ Dance with the Unicorn นะครับ Possibility นะครับ ความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับผม Courage กำลังใจนะครับ คือมันอ่านแบบสบายๆอ่ะ แล้วมันเป็นสาย healing ชัดๆเลยอ่ะ Rebirth นะครับผม The Magic นะ Make a wish, believe in the miracle magic around you เขาบอกเลยว่าให้คุณอธิษฐานขอนะพอเจอไพ่ใบนี้มันคือการอธิษฐานขอหรือว่าให้คุณเชื่อในความปรารถนาหรือพรอันมีค่านะครับ แล้วเชื่อว่าสิ่งดีๆ มันจะอยู่รอบตัวเราเนาะเหมือนกับเป็นไพ่ให้กำลังใจว่าเออวันนี้ตกทุกข์ยากระกำใจ ไม่มีใครเหลืออยู่เลยอะแต่ให้เรารอปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้นะครับ For Hero นะครับผม Adventure นะครับผม Freedom นะจบละ 44 ใบง่ายไหมครับ ง่ายเนาะการทำนายอุ๊ยมีไอติมมานะครับอ่ะการทำนายก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มันคือมันก็ตอบตาม คือบางทีเนี่ยไพ่ชุดนี้อาจจะเป็นไพ่ Magical กับ Miracle ใช่ไหมเวลาที่เราเอามาใช้ส่วนใหญ่ การนำไพ่แต่ละชุดมาใช้เนี่ยไพ่แต่ละชุดเนี่ยมันมีความหมายของเขานะครับ ว่าเขาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร อย่างชุดนี้มันสร้างขึ้นมาเพื่อการ healing นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อการเยียวยารักษาจิตใจใช่ไหมครับ เวลาเราเอาไปใช้ ถามว่าเราไปใช้กับเรื่องแบบเรื่องไม่ดีไม่ดีอ่ะมันไพ่มันก็ไม่ได้ตอบเลยนะครับ เรื่องที่แบบว่าไปถามเรื่องเขามีชู้เขารักกันอ่ะทีมชู้กับทีมเมียอ่ะมาอีกแล้วเว้ยทีมเมียกับทีมชู้แล้วเขาจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันถามว่ามันตอบได้ไหมมันก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก็ได้เออนะวันนี้หัวข้อทีมเมียกับทีมชู้ ดีไหมอ่ะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยบางทีนะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเวลาคนที่แบบว่าสะสมไพ่เองเนี่ยเอาไพ่มาใช้เนี่ยมันก็มีลูกเล่นที่เขาจะใช้กันนะครับวันนี้นอกจากรีวิวแล้วเราก็อาจจะแบบว่ามาทัศนาในเรื่องของวิธีการใช้บางทีเราบอกว่าทีมเมียสมมุติว่าทีมสีเหลืองเป็นทีมเมีย ทีมเมียเป็นทีมสีเหลืองเนาะทีมชมพูเป็นทีมชูประมาณนี้ก็ถามทีมเมียสิ ทำอย่างเงี้ยทำไปเพื่อทีมเมียก่อนตอนนี้รู้สึกยังไง <laughs> ทีมเมียบอกว่าฉันน่ะ live in the moment นะครับ be conscious นะครับ of your thought นะครับผม look for sign and the guidance นะครับผมคือทีมเมียก็บอกอยู่แล้วว่า awareness อะฉันต้องจดจำฉันต้องเป็นที่ที่ระทึกเป็นที่แบบว่าที่ปรารถนาฉันคือเบอร์หนึ่งอะถูกไหมทีมเมีย awareness นะครับผมประมาณนี้นะแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทีมชู้ล่ะครับทีมชู้ที่เข้ามาในวันนี้มีส่วนร่วมของครอบครัวคุณก็เพราะ <laughs> ว่าเขาก็มีความอดทนเหมือนกันเนาะบางทีก็บอกว่าเนี่ยแบบว่ามันเป็น challenge ไงมันเป็น challenge ที่จะทำให้เราผ่านไปอีก side หนึ่งอีก side หนึ่งคืออะไรไปเป็นเมียหลวง ถูกไหม บางทีเราบอกเอ้ยเอาไพ่สองชุดนี้มาทำนายมันก็ฮาดีเหมือนกันนะคือวิธีการทำนายของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะบอกว่าเนี่ยawareness นะระลึกได้พึงจำได้ว่าเป็นที่ที่โจทย์จันอะไรประมาณนี้ strength นี่คือชีวิตของเมียที่เป็นชู้อ่ะดูสิว่าแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงฉันจะต้องทำอะไรกับเขา ฉันจะต้องทำอะไรเขาเราก็เปิดมาสองใบพร้อมกันนะ <laughs> ฉันต้องให้ความเป็น friendship เนาะเมียหลวงต้องยอมใช่ไหมเมียหลวงจะต้องยอมต้องแบบว่า friendship นะครับ seek out your soul family นะครับ surround yourself with the positive people นะครับ spend more time อะไรวะเนี่ย <laughs> คือเดี๋ยวนะ พอมันอ่านผ่านตรงนี้อ่านยาก socialistic socialistic นะครับบอก socialism นะครับ พอผมอ่านตรงผ่านมันคือมันอ่านไม่ไหว <laughs> นะอ่ะส่วนน้อยชูต้องทำไง ชูต้อง freedom เนาะ live wild and free นะครับผม change your freedom นะ change your freedom นะครับผม แล้วก็ claim your independence โอ้ย เป็นเมียน้อย ฉันก็อยากจะอิสระ เป็นเมียหลวง ฉันก็อยากจะแบบว่าต้องแบบยอมรับเขาเข้ามานะครับ แล้วถ้าสมมตินะ ถ้าสมมุติว่าไม่ทำตามนี้ล่ะ ไม่ทำตามนี้ล่ะ ตีกัน ตีกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตีกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเมียหลวงตีขึ้นมาไม่ยอม ไม่ยอมก็ hope ไงใช่ไหมเออ stay positive นะครับโอ้แสดงว่าเมียหลวงเป็นคนดีมากเลยนะเนี่ย เป็นคนที่แบบว่า ฉันต้องเป็นเบอร์หนึ่ง ฉันจะต้องแบบ friendship ฉันจะต้องแสดงความออกว่ามีน้ำใจ ฉันมาก่อน แต่ยังไงฉันก็ยังมีความหวังว่าฉันต้องเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ส่วนทีมชู้ครับ ทีมชู้ฉันอดทนเพราะฉันมาเบอร์สองนะครับ แล้วแต่ฉันก็อยากจะมีอิสระ อิสระในการที่จะไม่ต้องมาแยกว่าวันจันทร์ของเธอวันอังคารของฉัน ฉันอยากได้ทุกวัน เออนะประมาณนั้น แล้วถ้าไม่ทำ กับสิ่งที่แบบเป็นอย่างนี้ แล้วตีกับเขาแล้วตีกับเมียหลวงจะเกิดอะไรขึ้น Sanctuary ก็ไปตายสิครับ <laughs> เนาะ Sanctuary ก็ไปตายนั่นแหละ ประมาณนั้นเนาะถ้าไม่อ่อนน้อมให้กับเมียหลวงไม่ได้นะ take time out from the world นะครับ spend more time alone นะครับ meditate or the go on the retreat นะครับผม เพราะนั้นก็กลายเป็น sanctuary ก็ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปบวชไงครับเออถ้ายอมไม่ได้ก็ต้องไปบวชนะครับ ประมาณนั้นเนาะเอาแล้วถามผัวล่ะครับ ผัวคนกลางใช่ไหมครับอ่ะคนกลาง คนกลางอาจจะตัวเล็กไม่ค่อยมีเสียงนิดนึงนะครับ แล้วคนกลางคิดยังไงครับ สรุปว่าคนกลางคิดว่า <laughs> action อ๋อ เนอะ is the perfect time to act นะครับ คนกลางต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ That's take inspire action toward your dream นะครับ move forward with the confidence นะครับ แสดงว่ามันเอาทั้งสองคนแหละไอ้คนกลางเนี่ยนะเพราะมัน action ไงไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้นะครับ ประมาณนี้เนาะเนี่ยเราก็มาทำนายแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะง่ายๆ สบายๆสำหรับชุดนี้มันเป็นสาย healing นะครับ ถามเรื่องโควิดดีกว่า ทุกวันนี้โควิดเนาะเราจะต้องทำยังไงไพ่ of the day นะครับ day วันนี้วันที่รอดาวพุธย้ายนะครับโควิดจะเป็นไงต้องทำยังไงกับโควิด Past life เลยนะครับ Release your past life karma นะครับ You are an old soul with deep wisdom นะครับผม Healing your past life with the light your vibration นะครับ คือประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เราจะต้องจดจำแล้วก็เรียนรู้ที่จะไปต่อข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆไพ่ของวันนี้บอกว่า เกี่ยวกับโควิดก็คือเราจะต้องใช้อดีตที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ อดีตเป็นยังไงอดีตของการติดเชื้อ อดีตของการที่จะแบบว่าไม่ทำตัวให้เหมาะสม เราก็ต้องใช้ประสบการณ์ตรงนั้นแหละ มาบอกเรามาสอนเราว่า ถ้าเราอยากจะอยู่รอดกับโควิด เราต้องทำอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ ไพ่สามารถที่จะบอกเราได้ มันก็โอเคนะ คือมันอยู่ที่การแปลของเราด้วยแหละมันอยู่ที่การแปลของเราด้วย แต่ถ้าสมมุติเราไม่แปลอย่างนี้อ่ะเราลองเปิดมาอีกใบหนึ่งเราบอกว่า แย่ๆเลยนะ แย่ๆเลยโควิดเนี่ย เอานี้ดีกว่าอ่ะเอาใบนี้ก่อนอ่ะแย่ๆเลยโควิดจะคืออะไรนะครับ celebration นะเนี่ยคือแย่ๆเลย โควิดคืออะไร คือ celebration ไง คือการเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่แย่เราก็ตอบเลยว่าสถานการณ์ที่แย่มันเพราะมาจากการ celebration ไง ถูกไหมการที่คุณแบบว่าไป celebration ไง การที่ออกไปแบบร้องร้องกันทำเพลง การออกไปปาร์ตี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแย่ที่สุดเลย ก็เขาว่าเกิดจากการ celebration นะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้อ่ะในช่องของคนอวดไพ่เองเนี่ยมีน้องอยู่คนหนึ่งก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของความตาย เนาะผมขอยกกรณีขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาก็แล้วกัน ในกรณีที่เราอยากถามไพ่ มันเป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะครับ ว่าผมจะตายวันนี้ไหม อันนี้ต้องขออนุญาตน้องนะ ถ้าสมมติว่าน้องได้เข้ามาดูคลิปตรงนี้นะครับ น้องในเพจนั้นเขาบอกว่า ผมจะตายวันนี้ไหม คือ อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณถามว่าตายแล้วไพ่เกิดขึ้นปอกขึ้นมาว่าตายจริง ๆ คุณจะมีคำถามไหมล่ะ ว่า มันตายหรือไม่ตาย เออ แล้วเขาจับได้Chariot นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราถามว่า สมมุติว่ามีใครคนหนึ่งถามว่าจะตายไหม สมมุตินะไพ่จะตอบว่า delight delight แปลว่าความสดใสนะครับ ก็ไม่ตายนะครับไพ่ใบนี้ก็จะไม่ตาย มันเป็นสาย healing ไงพอมันเป็นสาย healing มันก็ดูว่าไม่ตายนะครับ Count your blessing and enjoy life นะครับ Take the pleasure in the simple thing นะครับ away express the best นะครับเขาบอกว่าคุณจะตายได้ยังไง ในเมื่อคุณเนี่ยลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณตายแล้วเนี่ยคุณจะพลาดความสดใสพลาดชีวิตที่ดีงามเนาะเพราะฉะนั้นอดีตหรืออะไรก็ตามที่เคยผ่านมาแล้วมันทำให้เป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เราจดจำและเป็นความสุขของเราอ่ะ มันจะสร้างกำลังใจให้กับเรานะครับ อย่างเงี้ยมันก็คือเป็นไพ่สาย healing นะครับอ่ะเราลองเปิดใหม่ ถ้าถามว่าเนาะเหมือนกันคนคนนี้สมมติว่าคนคนนี้เขาบอกเขาจะตายเนาะ เขาจะตายวันนี้ไหมอ่ะ ถ้าเขาเชื่อว่าเขาจะตายเขาก็ตาย นะครับ คือการเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ Live into the unknown นะครับ have faith and the more forward นะครับ believe you will find นะครับ แบบนี้มันแปลว่าตายนะ เพราะว่ามันคือความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณตายคุณก็ตาย ถูกไหมครับ นั่นคือในสิ่งที่เขาเรียกว่าไพ่มันตอบออกมา แบบที่ แล้วอย่างเงี้ยพอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วตกลงว่าเราจะเชื่อไพ่ใบไหนดี Delight the Touch ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันเป็นคำถามที่แบบว่า มันดูnegative มากอะแต่ถ้าเราถามใหม่ว่าอ่ะถ้าเราจะอยู่ ใช่ไหม เราจะอยู่มีชีวิต <laughs> แล้วก็อยู่แบบความโกรธ เอ้ยไพ่มันก็ตรงเนาะเพราะว่าถ้าสถานการณ์ของน้องคนนั้นนะครับขออนุญาตเนาะเอามาเป็นแบบว่ากรณีศึกษาเขาบอกเขาจะตายไหมแล้วเขาก็บอกว่าที่น้องเขาได้ตอบออกมาในที่เขาคุยกันก็บอกว่าเขาเองเขา ได้ไปหาจิตแพทย์แล้วนะครับเขาได้ไปหาจิตแพทย์แล้วเขาก็บอกขอบคุณพี่ๆทุกคนนะประมาณนั้นเนี่ย Angel Safety express your anger นะครับ your anger as a positive force นะครับ honor all of your emotion as aนะครับผมคือ แม้ว่าไพ่สมมติว่าไพ่ตอบว่า anger ออกมา คือก็บอกเลยว่านั่นแหะคืออารมณ์โกรธอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดอารมณ์ที่แบบว่าเขาอยู่ไม่อยู่กับตัวละแล้วเขาบอกอ่ะเขาไปปรึกษาจิตแพทย์เรียบร้อยละไพ่ใบนี้เองแม้ว่าจะเป็น anger แต่มันก็จะบอกว่าให้ใช้ anger ใน positive way นะครับมันก็ยังเป็นสาย healing อยู่ ผมว่ามันก็โอเคไหมไพ่ชุดนี้มันก็โอเคอยู่นะเห็นไหมเนี่ยคือการสื่อสารกับไพ่นะครับถ้าเราบอกว่าที่บอกว่าคำถามบอกว่าถ้าผมไม่ตายล่ะผมจะต้องทำยังไงเราก็ต้องใช้ความโกรธของเราในการที่จะเป็นผลักดันให้มันกลายเป็นแรงพลังให้เราสู้ต่อไปนะครับนี่คือวิธีการแปลไพ่เนาะอย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติว่าเราถามว่าตายเนี่ยไม่ควรถามคำถามอะไรที่มันเป็นคำถามที่มันติดลบเนี่ยอย่าถามเลยนะครับอย่าถามเลยแล้วถามว่าลุงข้างบ้านจะลาออกไหม เนาะลุงข้างบ้านแบบว่าจะกลับไปเลี้ยงเด็กกลับไปเลี้ยงหลานแล้วดีไหมอ่ะคำตอบเนาะ ไม่พ้นลุงอีกแหละ <laughs> ลุงบอกว่าลุงยังไม่ไปจ้ะลุงเป็น intuition จ้ะ listen to you people of your heart นะครับผม use divination to help your desire นะครับ trust your intuition no matter what no matter what ยังไม่ไปจ้ะนะเพราะนั้นลุงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองจ้ะเพราะนั้นลุงข้างบ้านยังไม่ไปเลี้ยงหลานนะจ๊ะสวัสดีจ้า